สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรก็พาทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาที่อยู่ที่ De' Coffee River House นะคะอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมในเพจ Facebook ของที่ร้านได้ก็คือเข้าไปที่ De' Coffee River House แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมในเพจ Facebook นะคะ เยี่ยมชมก่อนได้ที่จะมารับประทานอาหารกันนะคะคุณผู้ชม
เขาจะมีโซนบ้านพักด้วยนะคุณผู้ชมเขาจะมีโซนบ้านพักด้วย เพราะว่าใครเข้ามานะคะ ขับรถมานะคะ เยื้องๆกับมหาลัยเกษตรศาสตร์ของอำเภอด่านช้างเนี่ยมันจะมีป้าย ข้างหน้าอยู่นะคะ นี่ ถ้ามาจากทางอำเภอด่านช้างอยู่ทางขวามือนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาทางอำเภอหนองยะไซที่จะวิ่งมาด่านช้างอยู่ทางซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมป้ายจะใหญ่มากเลยนะคะ ด่านช้างแคมปิ้งนะคะ นี่อันนี้คือโซนของห้องพักนะคะ นี่โซนห้องพักราคาก็เริ่มต้นที่500 บาทนะคะ ราคาสบายสบายกับสบายกระเป๋ามากเลยแล้วอากาศขอบอกว่าลมลื่น ทำไมลมลื่นนี่นะต้นไม้เยอะมากเนี่ย จะทำให้เราไม่ร้อนเลยค่ะโอ้โหดงชะพู นี่ชะพูเต็มเลย อันนี้คือโซนของห้องพักนะคะคุณผู้ชม นี่โซนห้องพักมาจับภาพให้คุณผู้ชมได้ชม ถ้าใครมาที่อำเภอด่านช้างนะคะ แล้วยังหาที่พักไม่ได้นะคะ แนะนำว่าที่ De' Coffee River House นี่เลยนะคะ มาที่นี่มีทั้งโซนของ ร้านอาหารแล้วก็โซนที่พักจะอยู่ติดกันเลยค่ะ แล้วก็โต๊ะนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่พอนั่งนะคะ เยอะจริง ๆนะคะโต๊ะนั่งเยอะจริง ๆ ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ เดี๋ยวป้าพรจะพาไปชมนะคะ ให้ชมเลยนะคะว่าติดแม่น้ำยังไง แล้วก็โซนของ อาหารเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะไปเรื่องของโซนอาหารแล้วนะคะ โซนอาหารก็ โต๊ะนั่งเยอะ แล้วก็สบายๆด้วย ใครจะชอบ ข้างบนหรือใครจะชอบติดกับ แม่น้ำนะคะ ใครจะติดกับแม่น้ำก็นี่ ถ่ายนี้เลยต้องลงข้างล่างนี้เลย นี่ ลงข้างล่างอย่างนี้เลย นี่ดูทางลงดูทางลง นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ร้านอาหารเปิดทุกวันนะคะคุณผู้ชม ลงให้ดี เป็นหินอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นหินแบบนี้ ลงมา นี่ติดแม่น้ำนี่ค่ะ ติดแม่น้ำแบบนี้เลย นี่ก็มาเจอตัวนั่งอีกแล้วนะคะ นี่ แม่น้ำอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม อีกฝั่งนึงก็ ไม่รู้เป็นอะไร นี่ค่ะ ใครชอบแบบว่า นั่งชิวๆนะคะ ก็มาลงมาจากข้างบน นะคะนี่จากข้างบนนู่น เราขึ้นไปข้างบน เราสั่งอาหารไว้แล้วแหละ แต่ช่วงที่เรารออาหารเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้กับ ลูกค้าได้ชม นะคะ อ้าวขึ้น เดี๋ยวเรารอดูหน้าตาอาหารกันนะคะ มานะคะ อาหารที่เราสั่งไว้นะคะ เป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้น่ากินไหมคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นตำส้มตำโคราชนะคะ ลองชิมแล้ว อร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อม นะคะ เราสั่งสเต็กปลาแซลมอนมา2จาน อ่ะแล้วก็น้ำนะคะ อันนู้นเป็นชาไทย นะคะนี่เป็น อะไรนะ อะไรน้ำผึ้ง
เลมอนน้ำผึ้งโซดา
เลมอนน้ำผึ้งโซดานะคะ โอเคนี่ อ่ะ มาเลยมาชิมมาชิมมาชิมค่ะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมดูสิคะว่าสเต็กปลาแซลมอนที่ป้าพร สั่งมาหมดเกลี้ยงเลย อร่อยมาก ส้มตำโคราชอร่อยมากนะคะ แล้วก็นี่เราสั่งขนมมาหนึ่งสองชิ้นนี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าขนมเนี่ย
บราวนี่ไอศครีม
บราวนี่ไอศครีมกับอันนี้
ก็ coffee cake ค่ะ
coffee cake นะคะคุณผู้ชมนี่สองอย่าง เดี๋ยวเราจะต้องจัดการดูซิว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ขนม หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จากเมื่อกี้นี้นะคะ มาสวยงามเชียวนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือการันตีนะคะ การันตีว่า อร่อยมาก ไม่เหลือเลย นะคะ ทั้งสองจานนี้ไม่เหลือเลย เห็นไหมคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมท่านใดที่มาทางด่านช้างนะคะ แล้วก็อยากจะหาแวะหาร้านอร่อยอร่อย ที่แบบว่าบรรยากาศดีแล้วก็มีห้องพักด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็ขอแนะนำเลยนะคะที่ De' Coffee ที่ด่านช้างนะคะ ข้างหน้าป้ายมันจะเขียนอะไรนะ ด่านช้าง Camping House นะ ด่านช้าง Camping House อยู่ข้างทางนะคะเยื้องๆกับมหาลัยเกษตรศาสตร์เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะเลี้ยวเข้ามานิดเดียวนะคะร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลี้ยวเข้ามาเลยนะคะ De' Coffee River House นะคะ ด่านช้างนี่ De' Coffee River House นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีนะคะร่มเย็นนะคะ ขนาดช่วงนี้หน้าร้อนนะ แต่ว่าเขาก็มาตรงนี้ก็ยังจะมีลมพัดอยู่ ติดแม่น้ำนี่เลยนะคะ ติดแม่น้ำเลย อาหารอร่อยมากนะคะ ที่พักราคาย่อมเยาวเริ่มต้นที่500 บาทนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่ได้เลยนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ป้าพรก็มาเก็บภาพนะคะ เก็บบรรยากาศแล้วก็พามาชมพามาชิมนะคะ ชิมอาหารอร่อยๆนะสเต็กขอบอกว่าสเต็กแซลมอนอร่อยมากแต่อย่ามาบ่ายมากนะคะแซลมอนหมด นะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ